ผมมาร์เกอร์ฟาร์มใน part ที่ 14 แล้วนะครับผมวู้ฮู้ เอ้ยวันนี้ฝนตกเหรอ อ้าวอาจารย์หลิง สวัสดีครับ มาร์เกอร์ในที่สุดคุณก็ปรากฏตัวแล้ว ตามฉันมาที่แลบแล้วเข้าพร้อมแล้วนะ โอเคครับ ลิ้นพันด้วยตะกี้นี้ <laughs> โอเคเข้าไปที่แลบครับ ฉันรอคุณอยู่เลยมีคนเดินช้ามากเลยนะมาร์เกอร์ เมื่อคืนฉันนอนไม่หลับเพราะตื่นเต้นมากที่จะแสดงสิ่งนี้ให้คุณดู เอาล่ะให้ฉันแสดงให้คุณดูนะ อะไรเหรอครับอาจารย์หลิง นี่คือชุดดำน้ำ 2.0 ฉันรู้ไม่ใช่ชื่อที่น่าตื่นเต้นนะแต่มันได้ผล ฉันได้เพิ่มลำโพงและไมโครโฟนเข้าไปในกระบอกเสียงของคุณหูฟังและอุปกรณ์ประมวลผลเล็กๆน้อยๆที่จะประมวลผลและแปลภาษา merfolk ทั้งหมดได้อ๋อคือแปลภาษาของเหล่าเงือกนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นจะได้เพิ่มการแสดงเล็กๆน้อยๆบนแว่นตาของคุณ มันจะแปลภาษา merfolk ที่เป็นลายสัญลักษณ์อักษรด้วย คุณจะต้องการมันเชื่อฉันเถอะ คุณทำได้เร็วขนาดนี้คุณทำได้ยังไงครับเนี่ยทั้งหมดนี้เสร็จสิ้นอย่างรวดเร็วอย่างน่าสงสัยขอบคุณ หญิงและตื่นเต้นมากที่ได้พูดคุยกับชาวเงือกอีกครั้ง ฉันค่อนข้างอิจฉาถ้าเพียงแค่ นั้นแหละ เล่นนะให้สนุกนะมาร์เกอร์ เทพธิดาเบื้องบนฉันแทบรอไม่ไหวที่จะได้เห็นคุณจะพบอะไรอีกที่นั่น โอเคครับ เอ๊ะ กรอกเหรอมนุษย์ เดี๋ยวกรอกต้องทำเสียงนี้
มนุษย์ ยักษ์ลืมมนุษย์เข้าหมู่บ้านไม่ได้ถ้าบุบบ้าน ถ้าผมเปิดให้มนุษย์นะครับ
โอเคไปที่หมู่บ้านยักษ์ครับ เฮ้ย ยางไม้ขายได้หรือเปล่าเก็บก่อนนะ เรซิน ลองขายดูครับ ต้องทำตังให้ถึง 5,000 ได้เพื่อไปอัปเกรดบ้านนะฮะ โอเคมาถึงแล้วครับ อัสซีน
เยี่ยมเลยมนุษย์มาที่นี่แล้ว
นี่ครับ
นี่มนุษย์
เฮ้ย
มาหัวหน้าเผ่าลืมไปว่ามนุษย์ไม่สามารถเข้าไปในหมู่บ้านได้เหมือนกระป๋องยักษ์อะ ดังนั้นก็จะเปิดทางให้มนุษย์
โอเค ตายลำฮะ อ้าว
มนุษย์ดูไม่ได้เลย มนุษย์กลับไปเถอะ
อ้าว อะไรอ่ะ โอเค อ๋อก็คือ ทำให้มนุษย์ดูนะครับ โอเคโอเคเข้าใจละ ไทยนี่แปลไม่เข้าใจเลย
ยังไม่พอมนุษย์ต้องหลับตาลงด้วย
โอเค อย่าให้มนุษย์เห็นนะฮะ โอเค โอ้ อืม อ้าว
เอ๊ะ มนุษย์ลืมตาหรือเปล่าเนี่ย
ฉันทำตอนจบไม่ฉันไม่ได้ทำมันถูกปิดตลอดเวลาฉันไม่เคยปิดมัน สารภาพแล้วกัน
เอ้าโอเคก๊อกก็ทำอยู่ดังนั้นฉันเดาว่าเขาไม่สำคัญอะไรมากหรอก เปิดทางแล้วมามนุษย์มากับก๊อกไหม
อ่า
มากันเถอะ
เจ็บคอนี่แหละ <laughs> อืมนี่คือหมู่บ้านยักษ์สินะ
นั่นบ้านก๊อกเอง
ไหน
บ้านยักษ์ดำนั่น นั่นบ้านหัวหน้าเผ่า บ้านยักษ์แห่งลมนั่น ที่
ที่อะไร
บ้านนั้นหัวหน้าเผ่าจะบอก ก๊อกไม่บอกเจ้าเกินไป
อะไรวะ
อ้าวก๊อกลืมไปซะแล้ว
ไปสเลวกันเลย <laughs> ลิ้นพันอีกแล้วโอ้เชิด
นี่ก๊อกสามารถช่วยมนุษย์ได้นะ เอาเครื่องมือมาให้ก๊อกแล้วก็จะทำให้มันดีขึ้นเอง แต่ดีขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้นต้องการยักษ์มากขึ้น
อ๋อยิ่งยักษ์เยอะก็มีอุปกรณ์ที่ดีขึ้นอะไรประมาณนั้น
โอเคแค่นี้นะกลุ่มกลืมมนุษย์ บ๊ายบาย
บายจ้า เฮ้ย เอาล่ะแก Access Giant Village คือเราเอาสามารถ เอาไอ้พวก Artifact นะครับไปเสริมพลังของอาวุธได้นะฮะเสริมของเครื่องมืออะไรมนต์เสน่ห์ได้ Active พิเศษกับเครื่องมือและอาวุธของคุณ เนี่ยครับ เลือกเครื่องมือหากต้องการเริ่มไล่มนต์ให้เลือกอาวุธหรือเครื่องมือที่ต้องการไล่มนต์ วางอัญมณีสิ่งประดิษฐ์หรือฟอสซิลในปริมาณที่เหมาะสมเพื่อเติมพลังแห่งมนต์เสน่ห์ ตัดสินใจว่าคุณต้องการจะเก็บมนต์เสน่ห์ได้ไว้กับเครื่องมือหรืออาวุธ โอเค เฮ้ยไล่หมดเลยเหรอ ยังดีกว่าครับ เพราะว่าผมต้องเก็บตังค์อีกประมาณสัก 1,200 เนาะ เก็บเพื่อน แรงฮะ เร็วๆๆ เรียบร้อย วันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้างไหมเนาะเธอ นี่ ไม่ทันแน่เลยมั้งเนี่ย เฮ้ยพรุ่งนี้โตแล้วนี่ โอ้ พรุ่งนี้ผมก็มีตังค์ใช้อยู่ ทำอะไรดีครับวันนี้ตกปลาแล้วกัน ตกปลาแล้วก็จับแมลงนะฮะ ก็อาจจะมีคัตซีนของตัวละครในตัวละครหนึ่งนะ นี่ฝนตกนะ ไม้เก็บเดียว ก็อันนี้ อ้าว ขอคุยด้วยหน่อยครับ คุณคิดว่าควรจะไปทานราเมงดีๆที่ใดเพราะเหตุใด บ้านไง อ๋อ บ้านจริงๆ เอ้า นานแล้วที่ฉันกินแซลมอนลมควันของจิมฉันสงสัยว่าเขายังทำมันได้หรือไม่ เอ๊ะ ตื้อ อเล็กยังอยู่บ้านหรือเปล่านะนี่โรงแรมนะไม่ใช่บ้าน สวัสดีจ้าอเล็กยังอยู่เลย กับซุกี้นะฮะพี่สาวเขาแล้วก็ รัฐนะ เธอคิดว่าการเช่าพื้นที่ขายในล็อบบี้อาจจะเป็นความคิดที่ดีนะ นั่นหมายถึงอย่างเช่นลุค เขาสามารถเช่าพื้นที่ตรงนั้นข้างประตูและขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ หรือโอ้ไร่องุ่นพวกเขาสามารถขายไวน์ได้ที่นี่ อากาศวันนี้ทำให้ง่วงนอนจัง ขอ ฉันไม่ได้กังวลเรื่องวาเลนติน่ามากนัก รู้ว่าต้องระวังเมื่อพื้นลื่น พ่อของเธอพาเธอปีนเขาตลอดเวลาเธอก็ทำได้ดีนะ หากคุณเห็นวาเลนติน่าโปรดส่งเธอมาที่นี่ได้ไหม ฉันอยากจะให้เธอดูอะไรบางอย่างนะ โอเค การสอนให้เธอเก็บบัญชีแยกประเภทของโรงแรม จะช่วยเสริมทักษะทางคณิตศาสตร์ของเธอได้ อ๋อ งั้นเหรอ ผมขอไม่คุยแล้วกันฮะ อะไรดีเนาะ ว่างๆ รับสัตว์เลี้ยง เอ้ย สัตว์เลี้ยงมันต้องเสียตังค์นี่นะผมขอเก็บตังค์ก่อนแล้วกัน โอเค ไม่มีอะไรก็ตกปลาแล้วกัน อึ๊บปลาสิงโต โอเคได้อยู่ แถวนี้มีหอยอะไรไหม ขยะ เฮ้ยเราลืมเอาเคียวมานี่นะเฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ อัญมณี แห่งดิน ไม่ทราบที่มา เพื่อนนะ ยักษ์เอามาให้เราเหรอ คือบังคับให้เราอัปเกรดเลยใช่ไหมเนี่ย กันนะฮะ เร็วเกินก็เร็วเกินไอ้ บ้าเอ้ย แรง เราต้องการปูเนาะ ถ้าได้เอาเคียวมาเดี๋ยวผมไปเอาเคียวมาแป๊บนึงเกมนี้บอกเลยว่าเล่นโคตรเพลินนะ คือแบบมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากแล้วก็แบบสบายๆชิลๆนี่อาจจะหลายร้อย part เลยสำหรับ Coral Island นะฮะ <laughs> พูดไปกันแหละเอ้ยอาจจะจริงก็ได้นะเพราะว่าแบบกิจกรรมมันเยอะมากนะครับเกมนี้ โอเค เดี๋ยวมาก่อนนะฮะ คือจะเป็น ต้องอัปเกรดเลยฮะ งั้นอัปเกรดเกียวแล้วกันเนาะเฮ้ย เดี๋ยว อุกกาบาตเหรอ เดี๋ยวก่อนผมมี pickaxe ไหมเนี่ยไม่มีเฮ้ย โอ้ยขายพวกนี้ก่อน นะปึ๊บ pickaxe อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ ส่วนไอ้พวกขวานไอ้พวกเนี่ยพวกจอบอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวอัปเกรดในฤดูกาลหน้านะครับ พวกขุดได้ไหมเนี่ย ได้ไหม เฮ้ยได้ด้วยเฮ้ย โอ้ได้แบตเตอรี่ด้วย เยี่ยม โอเค เดี๋ยวก่อนนะเก็บปึ๊บไป โอเคเดี๋ยวไปหมู่บ้านยักษ์นะไปอัปเกรดโอเคมาถึงหมู่บ้านยักษ์แล้วครับ มาอัปเกรดกันเลย ถ้าเกิดเราจะใช้บ่อยๆแล้วก็มีนี่ครับ แล้วก็ไล่หมดเลย สวิงเหรอ ดอกหายากดอกหายากดีกว่า แล้วก็เคี้ยว ไล่หมดแล้ว ตีหล่นฮะอะไรคือตีหล่นวะโอกาส ในการตีเพิ่ม drop item โอเคนะเนี่ย เดี๋ยวผมเอาไอ้พวกอะไรดีเนาะ เอานี่ก็ได้ ตอบหายากสวย ตอบหายากตีหล่น ผมว่าไอ้นี่มันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ ไม่ บอดี้ เนี่ยฮะประมาณนี้พอ เล็กกับซับเส้น อัพตังเอ้ยเล็ก1,000 เอ้ ต้องหาตังหน่อยแล้ว ตีกัน อย่า เจอแมลงร้อยอีกจังเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฮะ สักครู่เดี๋ยวขอ อย่างนี้สิ โอ้โคตรดี <laughs> เอาละ หัวเราะโคตรจอมมารเลย <laughs> เฮ้ย ลืมไปว่าเราสามารถมี quest ในตรงนี้ได้เลยครับในกิวอ่ะ เฮ้ยนี่ไงมีครับมี โอ้ยัดแค่จะไปหาจากไหนครับพี่มาร์ค ผมขอวีออสมาร์คกำลังหาสารสกัดของน้ำ เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไม่น่ารับเลย สารสกัดของน้ำให้มาร์ค โอเคผมก็ต้องไปเหมืองน้ำอ่ะนะ ได้อยู่ไปโอเคครับ เหมืองน้ำกันเทลาน้ำนะฮะ โอ้ พอเลยเห็นพวกนี้ต้องตี2ทีนะฮะโอเคหาทางลงกัน โอ้เจอทางลงเลย เยี่ยมครับ จำได้ว่าเมืองน้ำอ่ะเอ้ยเมืองน้ำสิมันจะมีเหล็กนะฮะ แร่เหล็ก ไอ้ซับไปนี่ไงแร่เหล็กเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้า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 มาสิมาสิซับไปซับซับซับเฮ้ยหาเจ้า ปุยซาโอเค เอาละขุดกัน double ไม่ต้องห่วงฮะไอ้พวกอุปกรณ์ไอ้พวกจอบพวกไอ้การรดน้ำเอ้ยการรดน้ำป่าวะโอ้รดน้ำการรดน้ำบ้าเลยวะ <laughs> มันผมจะอัพให้เกรดผมจะอัพเกรดให้มันเต็มอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องห่วงครับผม เกมนี้เล่นเพลินๆปึ๊บปึ๊บไป ตามทฤษฎีครับมีแร่แถวไหนก็ต้องมีรูในแถวนี้ เฮ้ยเจอแล้วครับ โอเคมีมอนไอ้น้องชาเขียวเดี๋ยวก่อนนะ โอเคไปซับซับซับไปเฮ้ยเจ้า แดดไปหมุน วู้ฮู้ซับไป เดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวขอ เดี๋ยว โอเคแล้วก็เอาเบ็ดตกปลามาแทนนี้ ได้ถนัดเลย โอเคหนีไป มีแร่แถวไหนก็ต้องมีทางลงที่นั่น ตามหลักทฤษฎี โอเค สวัสดีไอ้มอนผู้เจริญที่มากไปด้วยสติปัญญาซับไป วู้ไอ้สวับซับซับซับหมุนอ้าวหมุนไม่ได้โอเคหมุนได้ละ ตุยซะ <laughs> มีแร่หรือเปล่าเนี่ย ไม่มีเลยเหรอเสียดายจงเฮ้ยซับไปเฮ้ยเจ้า ซับซับซับเล่น Devil May Cry มาเยอะ <laughs> เอาละเฮ้ยไม่มีแร่เลยเหรอหัวใจร้ายอ่ะ เฮ้ยมีครับมี ซับซับนี่เฮ้ยซับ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 นี่ไงตุยซับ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 ไอ้เจ้า โอเคซับซับโอเค โอ้ double แร่เฮ้ย โอ้เจอทางลงพอดีเยี่ยมเลยครับ โอ้ได้แหละตรงนี้ เล่นลิ้นเล่นลิ้น โอ้ย เล่นลิ้นเหลือเกิน เฮ้ยนี่ไงเจอ โอเคมัน ผู้เจริญที่มาไปด้วยปัญญาซับไปเอ้ยเอ้ยเฮ้อ โอเค ตีไป หมดแล้วนะโอเคเดี๋ยวกลับก่อนนะฮะไปหาม้ากัน อ๋อเจอม้าแล้วครับโอเคส่ง quest กันมาครับ นี่เลยขอบคุณครับผม นี่เรียบร้อยแล้ว โอเคต่อไปก็ จะไปซื้อพิซซ่าให้พราโบรนะครับ นี่มันเกิดเขาพราโบรชอบพิซซ่านะฮะเฮ้ยเมซี่เลยครับ ซื้อพิซซ่าก่อนไอ้ตังนี้เดี๋ยว ไปหาที่หลังนะฮะ ผมว่าผลผลิตน่าจะออกพรุ่งนี้แล้วแหละ ปั๊มเฮ้ยแซมป่าวะแฟรงค์แฟรงค์ ซื้อพิซซ่าหน่อยครับป้าบป้าบโอเค ต่อไปหาพราโบรครับ เอ่ย เอ้า ปิดวันนี้ แต่เราไปให้ของขวัญวันเกิดเขาอยู่นะฮะ นี่อยู่นี่เลยพิซซ่าห้ามกินนะ <laughs> เฮ้ยมี quest ด้วย โอ้โหน่าจะหาไม่ได้ฮะร้านปิดนะแต่เรามาหานายโดยเฉพาะเลยพาโบร นี่ Happy Birthday มาบอกเล่าเรื่องราวในถ้ำให้ฉันฟังเมื่อประตูเปิดมากขึ้น เมื่อประตูเปิดมากขึ้นก็มีโอกาสได้ แร่ชั้นยอดเลยละนั่นเหรอมอบพวกมันไว้แล้วฉันจะทำให้เครื่องมือของคุณคมกว่าที่เคยโอเคแล้วก็นี่สุขสันต์วันเกิดสวยจังเลยมันเป็นวันเกิดของฉันเหรอขอบคุณมากเลยนะครับ นี่เอาไปอีก อันหนึ่งนี่ เรียบร้อยครับนี่พาโบก็เป็นเพื่อนสนิทเราแล้ว <laughs> เอาละ ผมว่าเดี๋ยวผมไปรับ quest ดีกว่านะ ว่า อีก quest นั่นมันน่าจะได้แล้วล่ะมันกี่วันหมดเนี่ย 6 วันหมดครับโอเคได้อยู่มั้ง โอเค แล้วกับลิน เก็บจิ้งหรีดอะนะ โอ้ ได้จิ้งหรีดมา เฮ้ยนอน เอาไปก่อนเพิ่ม skill นะฮะ สปริง ยังไม่ได้บริจาคเหรอ บริจาคกันก่อน อ้าวบริจาคไปได้มันติดดาว มีจดหมายมาด้วย ปราโบรนะครับ เพียงเช็คอินกับคุณฉันมีสูตรสำเร็จปูตินมันเทศนี้ถ้าคุณอยากลองทำดูมันน่าจะเป็นมื้อสบายๆของฉันลองดูนะครับผมโอ้น่ากินจังเลยแฮะ ไปของก่อนเปิบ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  โปรด เก็บไว้ โอเค ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเรานอนข้ามวันเลยดีกว่านะฮะ นอนเลย พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของฤดูใบไม้ผลิแล้วเนาะใช่ เอนอน แต้มบุญ20นะครับ บ้านผึ้งกับดักแมลงพื้นบ้านโอ้บวกความสัมพันธ์ม้าแล้วก็พราโบนะครับบวก4เลย ได้ตังค์มา700โอเค นี่ จากบ้านกัน มีจดหมายมาอีกแล้ว นี่โตแล้วนี่ใช่ไหม อะไรเนี่ย ก๊อตนะครับฉันยังไม่อยากเชื่อเลยประชาชนยังคงบริจาคอยู่ฉันกับวิลลี่คุยกับเรื่องนี้แล้วเราทั้งคู่หูอยากจะให้เกียรติผู้สนับสนุนกำแพงสลักชื่อของทุกคนที่สนับสนุนและรูปปั้นสำหรับผู้สนับสนุนระดับสูง ทั้งหมดนี้อยู่ในห้องใหม่สำหรับพิพิธภัณฑ์เราเรียกว่า Founder Hall เราต้องการให้สิ่งนี้เป็นเครื่องเตือนใจอันยิ่งใหญ่ถึงผู้ที่ช่วยให้เรามาถึงจุดนี้ได้ สิ่งที่น่าตื่นเต้นกำลังจะเกิดขึ้นมาร์เกอร์อ๋อเหรอ มาร์เกอร์เจอกันที่ชายหาดทางตะวันตกของจุดดำน้ำพรุ่งนี้เจอกัน6 โมงพรุ่งนี้เหรอโอเค เอาละเก็บเกี่ยว นี่เลย อวกาศเดียวให้ลินดานะ ก่อนนะฮะลินดาครับ อ้าว เข้าไปไม่ได้อ่ะนี่ เราลงทะเลกันก่อนแล้วกัน โอเคมาที่ทะเลแล้ว เราก็ต้องการไอ้ ไม่ใช่ตัวนี้เอ้ยไอ้ตัวนี้มันต้องบริจาคด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันแต่ ตับไว้ก่อน ครับ ดาครับ เพชรครับ ขอบคุณนะมาร์เกอร์ ที่มีมัน โอเค อ้าว ก่อนนะ ส่งหัวไชเท้าให้ดินดา โอ้นี่หัวผักกาดไอ้บ้าโอ้ แมลงโอ้ย โอเค โอเคครับตะกี้ผมไปเข้าห้องน้ำมานะครับต้องขออภัยด้วย <laughs> ปวดท้องตรงอัดไอ้บ้าเอ้ย โอเคของน่าจะประมาณนี้แหละนะ ก่อนนะ ว่าเก็บของไอ้พวกนี้ที่เรายังไม่ได้ใช้ดีกว่านะฮะ โอเค ปลาดาวนี่ขายเลย เดี๋ยว ป่านนี้ ไป ดาวขาย ไปครับ ไปลงทะเลกันต่อ เฮ้ยเจอละ อันนี้เอาไว้ถวายนะฮะ ไปก็ต้องหาปูนะ
กัน เฮ้ย ม้าน้ำครับ
มาน้ำมาน้ำมาน้ำ
มาบเข้าให้
มาน้ำของอายังก้า โอเคงั้นผมอนุญาตกลับบ้านก่อนแล้วกันนะฮะ ไป บ้านกัน อ้าววาคุ ทำอะไรที่นี่เนี่ย ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของ Kickstarter เรื่องแห่งการสนับสนุนช่างน่าทึ่งจริงๆ เธอรู้ว่ามันดีสำหรับฉันแต่สมูทตี้สีเขียวเหรอ ผมไม่ไหวอ่ะ อ๋อเหรอ สวยจริงช่วงนี้ของปีสงบด้วย ดูใบไม้ผลิที่นี่พิเศษจริงๆ <laughs> โอเคขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะฮะ ลืมถวายนี่นาลืม เอ๊ ถวายก่อนนะฮะ อยู่ไหน ไง ปึ๊บ ปึ๊บ ต้องการปูเส กุ้งเซ็กซี่แล้วก็ดาวทะเลตอน จะ ยากเลยนะ เอ้านกนางแอ่น บ้าเอ้ยเกือบขาดแล้วนะ ไปบริจาคก่อนฮะ แล้วก็เราไปนอนเพื่อต้อนรับฤดูกาลใหม่กันเลยดีกว่านะครับผม โอเค เอาล่ะกลับมาถึงบ้านแล้ว โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับสนุกกันหรือเปล่าครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่กับฤดูกาลหน้าของเกม Coral Island นะครับสวัสดีครับคนรักทำฟาร์มทั้งหลายบ๊ายบายจ้า เอาล่ะ ดูพยากรณ์อากาศหน่อย วันนี้ฤดูกาลใหม่ ออกนะฮะ โอเคบ๊ายบายครับผม ได้มา 1,400 เลยแน่อ้าว